ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนัยขับพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ หกสิบเก้า ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ที่เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วหลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยลงไปแรงมากเลยทีเดียว คือลงไปถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แต่เช้านี้ก็ดีดกลับขึ้นมาแถวๆ หนึ่งเจ็ดสี่สี่ แล้วครับ ซึ่งก็เป็นการดีดตัวเกือบๆ สามสิบ เหรียญได้ก็นับว่าเป็นการดีดตัวที่แรงพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับประเด็นข่าวเช้านี้นะครับก็มีฝอยกันทั้งข่าวบวกและข่าวลบนะเอากันที่ข่าวบวกก่อนก็แล้วกันนะครับข่าวบวกแรกก็คือแผนกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านของคุณโจไบเดนเนี่ยเขาได้ผ่านการโหวตจากสภาล่างแล้วเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาและจะถูกส่งต่อไปยังสภาสูงนะครับเพื่อโหวตอีกครั้งซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าจะผ่านแล้วครับเพราะงบประมาณเยียวยาก้อนล่าสุดเนี่ยจะหมดลงภายในเดือนมีนานี้แล้วดังนั้นถ้ามันไม่ออกมาเนี่ยต้องเกิดเรื่องใหญ่ที่อเมริกาแน่ๆแต่สำหรับข่าวลบก็ยังพอมีอยู่นะครับข่าวแรกก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับที่ยังคงปรับตัวสูงขึ้นซึ่งถ้าเงินมันยังไม่เฟ้อเนี่ยมันก็เป็นผลลบกับทองตรงๆเลยเพราะมันเป็นสินทรัพย์ที่เกือบจะปลอดภัยใกล้เคียงกันนะครับแต่มันให้ดอกเบี้ยด้วยสำหรับ Aurora เราเช้านี้นะครับเราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งเจ็ดสองห้า ถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด แนวต้านที่ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ และ Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ารับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ